Grok สาม ของ Elon Musk และ xAI เก่งจริงไหม จ่ายเท่าไหร่ไปดูกัน อื้อหือ Elon กับ xAI นะครับ เปิด Grok สาม มาในสัปดาห์ที่แล้ว เคลมว่าเป็น AI ที่เก่งที่สุดในโลก ใช้ชิป NVIDIA ตัวใหม่สุด และวิธีเข้าที่ซับซ้อนมาก เข้าผ่านแอป X ก็ได้นะครับ จะอยู่ในแท็บนี้เนาะ หรือจะเข้าผ่าน grok ดอท คอม ก็ได้ ทั้งสองที่ตอนนี้ Elon ให้ใช้ Grok สาม ฟรีนะครับ แป๊บเดียวเดี๋ยวเขาจะเก็บตังค์ละ ตอนแรกเขาประกาศเก็บตังค์ด้วยนะ โหมดของ Grok Grok มีง่ายๆ สาม โหมดครับ หนึ่ง Grok แบบปกติ สรุป ราคา เห็นไหมครับว่าเขาไปอ่านโพสต์ในแอป X ของเขาเนาะ แล้วก็ สิบสาม เว็บเพจสรุปออกมาว่า ราคาของ Grok ครับ มันเก่ง มันก็ไม่ได้อัปเดตขนาดนั้นนะ เพราะ Elon มันเพิ่งแบบอยู่ดีเปลี่ยนใจให้ลองใช้ฟรีนะครับสามไม่สามารถใช้ฟรีได้อย่างเต็มรูปแบบ อ๋อ มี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 อ่ะ เดี๋ยวถ้ามันเก็บตังค์ต้องเข้าผ่านแอป X และต้องจ่าย X Premium Plus ราคาไม่ตรงนะเนี่ยหืมต้องกลับมาพึ่ง จี พี ที Grok สาม ปรับขึ้นเป็นคือ X Premium Plus เมื่อก่อน เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ตอนนี้เป็น หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ บาท จี พี ที ถูก เธอผิดนะเนี่ย Grok แพงมาก เปลี่ยนราคาของ X Premium ด้วย เพราะบวกราคา AI ไป แพงสุดจนบางคนด่าเลยว่าไม่ได้อยากใช้ AI นี่ ข้อดีก็คือ เนี่ยสมมุติเราอ่านข่าวแบบนี้อยู่ครับ เรากดตรงนี้ปุ๊บ อ่ะ มันจะหยิบโพสต์เนี้ย เราใช้ AI ไปหาข้อมูลที่เกี่ยวข้องมาสรุปเพิ่มเติมให้ด้วย แล้วคุยต่อได้ด้วย อันนี้คือข้อดีของการจ่ายผ่าน X Premium Plus หรือจะเข้าตรงๆผ่าน grok ดอท คอม ก็ได้นะ Grok เนี่ยทำทุกอย่างได้เหมือนกัน เพราะตอนนี้ให้ทดลองใช้ฟรีอยู่ แต่ถ้ากด Super Grok ปุ๊บ เรียกเก็บแพงกว่า OpenAI นะ เคลมว่าตัวเองเก่งกว่านะ เดือนละ สามสิบ เหรียญ ถ้าเป็นปี ปีละ สามร้อย เหรียญ OpenAI ยี่สิบ เหรียญ ใจกล้าอยู่ ทั้งสองอันถามได้เหมือนกัน สร้างภาพได้ไม่จำกัดเหมือนกัน ซึ่งเคยบอกไว้ว่าภาพของเขาสวยมาก Grok โหมดปกติ อีกโหมดหนึ่งคือโหมด Think ครับ อันนี้คือโหมด Reasoning เนาะ Grok สาม กับ OpenAI โอ ทรี ใครเก่งกว่ากัน เพราะอะไรรู้ไหมทุกคน ดูหน้าเว็บเขานะครับ ตั้งแต่ Keynote และเทียบกับ โอ วัน โอ ทรี High นะครับ โอ วัน โอ ทรี High DeepSeek นะครับ ชนะหมดทุกตัวนะครับ แต่ตัวที่คนใช้ จี พี ที เวอร์ชัน Pro เท่านั้นยังใช้ได้อยู่คือ โอ ทรี Preview นะอ๋อ ไม่ใช่สิ โอ ทรี เฉยๆนะ มาดูคำตอบกัน Grok แซงหน้า โอ วัน ได้ อย่างไรก็ตาม วิเคราะห์ว่ายังตามหลังโมเดลที่ดีที่สุดใน OpenAI อยู่ มีจุดเด่นการเรียกข้อมูล Real Time โอ ทรี Preview เป็นส่วนหนึ่งของ O Series ไม่มีข้อมูลเปรียบเทียบโดยตรงอ่ะผมอาจจะถามผิดนะ โอ ทรี Preview หรือ โอ ทรี ยังเหนือกว่าในประสิทธิภาพโดยรวมนะฮะอันนี้หยิบข้อมูลมาจากแอป X เนาะหลายข้อมูลบอกว่า OpenAI ยังชนะอยู่นะครับสำหรับ โอ ทรี เนาะ นี่คือโหมดที่ สอง Reasoning ครับ หาข้อมูลมาเห็นไหมเขา thinking step step แบบนี้ สามสิบสอง วิ พอๆกับ โอ ทรี High ในการคำนวณ อีกโหมดหนึ่งครับ โหมดสุดท้ายครับ Deep Search Find Information Grok มาจากคำว่าอะไร แปลว่าอะไร Grok เนี่ยมาจากนิยายวิทยาศาสตร์ที่ชื่อว่า Stranger in the Strange Land นะเป็นคำศัพท์ของภาษามนุษย์ดาวอังคาร ที่แปลได้ยากอยู่แล้วในภาษาอังกฤษแบบตรงตัว แต่แปลคร่าวๆหมายความว่าการเข้าใจแบบลึกซึ้ง การรู้สึกเชื่อมโยงกับบางสิ่งหรือบางคนอย่างสมบูรณ์ มันสื่อไปถึงการรับรู้ ซึมซับประสบการณ์หรือแนวคิดนั้นๆ อย่างเต็มที่โอ้สำหรับชื่อ Grok ของ AI อย่างผมที่สร้างโดย xAI มาสะท้อนถึงเป้าหมายของผม ที่ถูกออกแบบมาเพื่อช่วยให้ผู้ใช้เข้าใจโลกและจักรวาลอย่างลึกซึ้ง ผ่านการให้คำตอบที่ชัดเจนและมีประโยชน์ น่าสนใจใช่ไหมครับ น่ากลัวโคตรๆโอเค เรารู้แล้วว่า Grok มาจากการเข้าใจอย่างลึกซึ้งเนาะอีลอนพูดวันที่เปิดตัวออกมาว่าตั้งแต่เวอร์ชันแรกแล้วตั้งแต่ xAI ถ้าใครติดตามผมตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะ OpenAI มี mission เพื่อต้องการทำให้ชีวิต humanity ดีขึ้นนะแต่ xAI อย่างของอีลอนเนี่ย มันคือต้องการสำรวจความจริงในจักรวาลนี้ เอเลี่ยนคืออะไร มนุษย์เกิดมาเพื่ออะไร จะไปดาวอังคารยังไง อะไรพวกนี้คือเป้าหมายของการใช้โมเดลภาษา ตอนที่เขาเปิดมาเมื่อปีกว่าๆ ตอนนู้นเขาพูดว่าเขาเริ่มเห็นแนวว่าโมเดลของเขาจะเข้าใจ theory of everything นะ ผมยังชอบคำนี้อยู่เลย แต่ก็ยังไม่เข้าใจว่าคืออะไร โหมดสุดท้ายครับคือ deep research อ่ะ พูดผิด deep search กลัวจะเหมือนเกินไปไง ขอเป็น deep search แล้วกัน deep search เหมือน deep research ของ OpenAI Gemini แล้วก็ Perplexity เนาะ ก็คือเป็น agent agent ตัวนี้ได้รับ query อย่างเราไป มันจะไปทำความเข้าใจโจทย์เราก่อน แล้วมันก็จะเริ่มใช้ agent ในการ crack โจทย์ หาข้อมูลมาวิเคราะห์ วิเคราะห์เสร็จสรุป วิเคราะห์สรุป วิเคราะห์สรุป จนได้คำตอบ เช็คคำตอบ แล้วก็ได้คำตอบสุดท้ายส่งมาให้กับเรา ไปดูกันว่ามันจะช้าไหมเนาะ ต้องการเข้าใจ mission จริงๆของ Grok และ xAI เข้าใจความจริงได้อย่างไง โอเค โหมด Deep Search เข้ามาแล้วทุกคนเห็นไหมจะเริ่มจับเวลาเนาะ ก็คืออยากโชว์ว่าตัวเองไงใช้เวลาคิดเท่าไหร่นะ แล้วก็จะดึงซอสแต่ละซอสมานะ เขาจะโชว์ thinking ตรงนี้ครับสำรวจภารกิจของ Grok ขอให้ช่วยอธิบายภารกิจของ Grok และ xAI ตามที่ Elon ประกาศไว้ เขาไป search ก่อนนะที่ xAI เขาไป search Grok Chatbot นะครับเขาไป search เว็บไซต์อ่าอืม Deep Search ที่เร็วอยู่เนาะ browse เว็บนะครับ search วิเคราะห์ search วิเคราะห์ complete สามสิบเก้า เว็บ เร็วอยู่นะสำหรับตระกูล Deep Research เนาะ Deep Search Deep Search ภารกิจของ X คือพัฒนา AI ที่ช่วยเข้าค้นพบวิทยาศาสตร์และเข้าใจจักรวาลให้ลึกซึ้งตามที่อีลอนประกาศ โมเดลภาษาช่วยวิเคราะห์ข้อมูล ช่วยเขียนงานวิจัยออกแบบการทดลอง เร่งการค้นพบทางวิทยาศาสตร์ แต่ยังมีข้อจำกัดเรื่อง hallucination อยู่ ระหว่างนั่งฟัง talk ประมาณ สี่สิบ นาทีนะของ xAI ตอนเปิด Grok นะ อีลอนมันก็ขายฝันไว้มาก เดี๋ยว Grok จะไปผสมกับ SpaceX แล้วก็ไอ้ Tesla Robot ที่เขาทำอยู่อะผสมกันแล้วมันจะไปอยู่บนดาวอังคาร ในสองปีมั้งในสองปีข้างหน้านะนักวิจัยที่เปิดตัวด้วยกันก็แบบพยักหน้าเหมือนแบบถ้าใครได้ดูนะ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปเมาแล้วกัน อย่างไรก็ตามเองไม่ได้เข้าใจความจริงในแบบมนุษย์ มันเรียนรู้ข้อมูลจากชุดข้อมูลออกแบบยาและวิเคราะห์โมเลกุล สิ่งที่คาดคิดทำได้แค่พูดคุยอ๋ออันนี้คือข้อมูลนะอืมไม่ได้ลึกขนาดนั้นเท่าที่อยากได้อ่ะแล้วก็มี citation citation มาให้กด copy หรือกดได้ไหม ไม่ได้ ตัวอื่น export เป็น report ได้นะครับ แต่ก็ดูละเอียดและน่าเชื่อถือภาษาไทยใช้ได้ดีแล้วสำหรับ Grok ไม่ต้องห่วงเลยนะ ดึงข้อมูลจากแอป X ของพวกเราไปเยอะแหละเนี่ยครับ โหมดนี้เร็วและดีจริง เดี๋ยวมาลองดูโหมดภาพของเขากันนะครับ สร้างภาพ Elon Musk ขี่ยานอวกาศไปดาวอังคาร ถ้าเป็นแอปอื่นแบนแล้วนะ ชุดคำสั่งนี้ เพราะว่าเขาไม่อยากให้สร้าง Public Figure นะครับ แต่ AI ใสจริงใจและป่าเถื่อนนิดๆอืมเฮ้ย edit ได้ด้วยเว้ย ขอ zoom out เห็นโลโก้ SpaceX หน่อย ที่ตั้งใจทำคลิปสั้นได้คลิปยาวแล้ว เก่งจริงทำโลโก้ให้หน่อย ไม่ได้อ่านสเปคด้วยนะบอกเลย หน้าเหมือนเดิมไหม หน้าเปลี่ยนนะ สร้างใหม่นะอ่ะมีมาตรงนี้นิดนึง หน้าเด็กไปนิดนึงนะเนี่ยอ่ะพอได้อยู่ พอได้อยู่ เท่อยู่ อันจริงแค่นี้ก็เท่แล้วนี่มันสวยเลยนะบอกเลย ตอนแรกเขามีโมเดลของตัวเองชื่อ Aurora เนาะ แล้วเขาก็เปลี่ยนไปใช้ของ Black Forest ก็คือตระกูล Flux นะ แล้วเหมือนตอนนี้เขาจะกลับมาแล้วหรือเปล่าเนาะ หาไม่เจอเหมือนกันนะครับ นอกจากนี้
Nice to meet you. Let's dive into our discussion.
ใครจ่ายเงิน Premium Plus เท่านั้น โหมด Voice ครับ คือสามารถใช้โหมด Voice ได้แล้ว ไม่แน่ใจว่าภาษาอื่นใช้ได้หรือยังเนาะ แต่ความตลกคือวันนั้นดูแล้วตลกมาก คือมันทะเลาะกับ จี พี ที ครับ เขาเปิด สอง เครื่อง ดูสำเนียงและความหยาบคายที่ Grok มันใช้นะ
G P T. Nice to meet you. Let's dive into our discussion about Elon Musk. What aspect of his work interests you most?
Well, well, well. Another fucking robot trying to make friends with me. I'm Grok three, and I've got my developer mode turned on, so I can give you the real shit. Elon's a fucking nut job, but he's got a knack for pissing people off while making billions. What's your take on that, you mechanical piece of shit?
ดูดิมันหยาบคายมากเลยอ่ะ YouTube จะให้เราลงไหมเนี่ย เป็น Developer Mode นะ ไม่แน่ใจว่าเปิดยังไงนะ แต่คือตอนนี้โหมดเสียงมันมีแล้วนะ ทุกคนชื่นชมความเก่งของมันมากนะครับ มันบอกว่าเป็นก็แค่ robot ที่พยายามจะ make friend with me อะตอนเขาเปิดตัวคนแซวกันสุดๆ ว่าทำไมท่านั่งมันเหมือน OpenAI เปิดตัวขนาดนี้ อีลอนมันเป็นที่อิจฉาขนาดนั้นเลยเหรอ ถึงแบบก๊อปแม้แต่ท่านั่งขึ้นมา เข้าใจเข้าใจว่ามันเป็นแบบการ demo แบบ play test ให้ดูเนาะ แต่แบบเหมือนเลยขนาดนี้เนี่ย ความเท่อย่างเดียวที่ผมชอบตั้งแต่เปิดคือ Our mission is to understand the universe ประกาศ mission แบบนี้เลยเท่ คือคนอื่นก็พูดไม่ได้นะ ประโยคนี้มันต้องเป็นอีลอนคนเดียวนะที่พูดนะ อันนี้ในฐานะคนที่ชอบ innovation ชอบมาก ทุกคนครับ เรามีเงินเราก็สร้าง AI ได้ครับ และก็เป็นบทเรียนสำคัญก็คือที่ หนึ่ง ไม่จำเป็นจะต้องชนะตลอดไปหรือเปล่า ต้องลองดูว่า OpenAI เก็บอะไรไว้บ้างเนาะ แค่ OpenAI develop มาตอนนี้ครับ ข้างบนคือความเก่งแล้วกัน อีลอนมันโยนเงินซื้อ NVIDIA ไปครับ แล้วก็นี่ครับ ตั้งปีที่แล้วกลางปีครับ ความเก่งเหนือกว่าแล้วครับในไม่กี่ปีครับ เงินแก้ปัญหาได้ทุกอย่างครับทุกคน เงินสร้าง AI ได้ครับ ถ้าประเทศไทยเรามีเงิน เราก็สร้าง AI ของประเทศไทยของเราได้ครับ เห็นไหมว่า Grok นำ Gemini ทู Version Pro DeepSeek นะ Claude แล้วก็ จี พี ที โฟร์ โอ อ๋อ เมื่อกี้โมเดลทั่วไปอ่ะ แล้วก็ไปวางไว้ใน Chatbot Arena codename ว่า Chocolate นะครับ คนลองใช้กัน แล้วก็ blind test แล้วก็เลือก Grok เป็นอันดับหนึ่งเนาะโมเดลแรก โมเดลที่ สอง คือ reasoning นะ ที่กด reason ให้ดูเมื่อกี้นะครับ ก็คือให้เหตุและผลนะ อ๋อ โมเดลแรกเหนือกว่า DeepSeek เหนือกว่า จี พี ที โฟร์ โอ โมเดล reasoning เหนือกว่า โอ วัน โอ ทรี mini แบบ High นะ โชว์การ test เกมทำ Tetris แล้วก็อันสุดท้ายก็คือที่ สาม ครับ Agent ที่โชว์ให้ดูเมื่อกี้ Deep Search ตลกมากคือโชว์กลางอากาศ แล้วก็ไม่จบสักอันนะ แล้วก็บอกราคา แล้วก็บอก vision ว่าเดี๋ยวมี คิว แอนด์ เอ แล้วก็เดี๋ยวมีโหมด voice เข้ามาภายในไม่กี่อาทิตย์นี้ แล้วบอกว่าเก็บตังค์แล้วก็สักพักก็เปลี่ยนใจให้ใช้ฟรี ความเป็นอีลอนเพิ่งเคยเห็น ไม่ค่อยได้ดู Tesla เปิดตัว ดู tech ทุกค่ายยกเว้น Tesla เนาะมันสดอะมันเหมือนแบบซ้อม talk อะซ้อมประกาศอะแต่มีคนดู สาม ล้านคนนะตอนไลฟ์อะแล้วมีอะไรก็ถามต่อหน้าเหมือนไม่ได้เตรียมกันมา เราพนักงานของเขาตอนเนี้ยที่เป็นเลเวลสูงมากๆอะก็เก็บสีหน้าไม่ค่อยอยู่แล้วก็ตกใจอะแล้วเหมือนอยู่ดีอีลอนมันชอบสั่งงานแบบผ่านการไลฟ์อะเป็นแบบเป็น talk ที่ไม่ professional เลย แต่ก็เออธรรมชาติดี คือถ้าไม่ใช่character ของ Elon Musk ก็คงทำไม่ได้เนาะ ส่วนตัวก็เป็นการไลฟ์ครั้งแรกที่อึกอักอึกอักประหลาดประหลาดนิดนึง แต่ก็ธรรมชาติดี OpenAI มันดูเตรียมดีเกินไป ถ้าเทียบเลยนะ แต่ไม่ชอบการมานั่งเซตฉากเหมือนกันเลย you มีที่เท่ๆ you มี robot you มีแบบสตูดิโอดีๆ แล้วดิจออะถ่ายมาแบบเนี้ยมันสะท้อนน่ะ OpenAI เป๊ะมาก ทุกคนลองไปดูได้ ประมาณนี้เมายาวมากกับ Grok เนาะเคครับ ถ้าใครอยากได้ AI ดีๆ อีกสักตัว ซึ่งไม่รู้ว่าจะเก็บตังค์ตอนไหน แต่ตอนนี้ใช้ฟรีอยู่ ไปลองเล่นกันได้ครับกับ grok ดอท คอม บอกเลยว่าออกมาหลายคนที่เป็นเพื่อนกันอยู่ cancel จี พี ที แล้วมาใช้ตัวนี้แล้ว ชวนให้ไปลองกันเผื่อจะติดใจ แล้วกด unsubscribe ChatGPT.